เรามาเริ่มดูกันนะครับ สำหรับเนื้อหาที่เด็กๆกำลังทำอยู่นี้ เป็นการหาค่าของลิมิต นะครับแต่ว่าลิมิตของเราต้องอยู่ในรูปแบบไหน0ส่วน0นะครับต้องเป็น0ส่วน0จริงๆมันมีหลากหลายรูปแบบแต่ว่าในระดับชั้นม.6 มักจะเจอเพียงแค่0ส่วน0ธีรศักดิ์พร้อมนะครับ จากนั้นถ้าลิมิตของเราอยู่ในรูปแบบ0ส่วน0เราจะใช้2วิธีถือว่าเป็นการทบทวนให้กับคนที่ไม่ได้มาด้วย วิธีแรก common factor ก็คือการแยกตัวประกอบซึ่งนักเรียนเนี่ยมีโอกาสได้ลองฝึกทำแล้ว แล้วครูก็เปลี่ยนโจทย์ให้ส่วนหนึ่งเพื่อให้สะดวกในการทำมากยิ่งขึ้น แต่พอเปลี่ยนโจทย์ปุ๊บถ้าย้อนกลับไปดูที่ YouTube มันจะดูไม่ได้เพราะมันไม่ใช่โจทย์ที่ถูกเปลี่ยนนะครับ แล้ววันนี้เราจะมาดูวิธีที่2ก็คือการใช้ conjugate แต่ก่อนที่จะไปถึงการใช้ conjugate นั้นครูจะทวนให้ก่อนนะ โอเคนะครับ1 2ทำไปแล้วอ่ะดูข้อ3ข้อ3เราลองมาเช็คด้วยความรวดเร็วเลยการหาค่าของลิมิต เราจะแทนค่า x ด้วยเลขอะไรครับข้อนี้1กำลัง2บวก1ลบ2ในขณะที่ตัวส่วนเป็น1ลบ1ตัวเศษได้อะไรครับ0ตัวส่วนได้0 0ส่วน0แสดงว่าหาค่าไม่ได้ต้องแยกตัวประกอบ นะครับ1กำลัง2ได้1บวก1ได้2เนาะ2ลบ2กลายเป็น0อันนี้ต้องเช็คด้วยตนเองนะครับ ตรงนี้ตรวจสอบด้วยตนเอง ถ้านักเรียนทำแล้วมันไม่ใช่0ส่วน0ถามว่าจะต้องแยกตัวประกอบไหม ไม่ต้องแยกนะครับ ทีนี้เวลาการแยกครับหน้าที่ของเราเราก็จะต้องหาเลข2ตัวครับเลข2ตัวนั้นจะต้องคูณกันได้โพสต์สุดท้ายและบวกกันได้โพสต์ตรงกลางดังนั้นอะไรคูณกันได้ลบ2บวกกันได้1
-1 บวก3
x บวก2กับ x ลบ1และสังเกตดูตัวส่วนของเรามี x ลบ1เจอตัวตัดไหม เจอตัวตัดแล้วเพราะฉะนั้นแฟนใหม่ของหนูคือใคร x บวก2เมื่อ x เข้าใกล้1ต้องการหาค่าลิมิตแสดงว่าแทน x เป็น1 1บวก2เพราะนั้นข้อนี้ตอบ3จบแล้ว อันนี้คือข้อที่3หลายคนตรวจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่เรียบร้อยเพิ่มข้อมูลลงไปนะ สินโอเคนะ โอเคนะครูไปต่อนะโอเคต่อไปข้อ4อ้าวข้อนี้ตรวจสอบโดยด่วนเลยเช็คก่อนหาค่าลิมิตก่อน2กำลัง2ได้4นะ4บวก2ได้6 6ลบ6ตัวเศษเป็นอะไรไปแล้ว0ตัวส่วน2กำลัง2ได้4 4ลบ4ได้0อ้าว0ส่วน0แสดงว่าต้องแยก เราก็ทำการแยกเลยครับ หาเหมือนเดิม A เลขอะไรคูณกันได้ลบ6แล้วบวกกันได้1 เลขอะไรดี
บวก
x บวก3กับ x ลบ2เยี่ยมมาก ในขณะที่ตัวส่วน x กำลังสองลบ4แยกได้เป็นอะไรดีเอ่ย ได้ยินแชมป์ตอบว่า x บวก2คูณกับ x ลบ2เพราะเราจัดเป็นหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองได้ เมื่อไหร่จัดเป็นแบบนี้ได้จะแยกได้เป็นหน้าบวกหลังคูณหน้าลบหลัง ซึ่ง4เรามองเป็น2กำลัง2ได้จึงแยกได้เป็นแบบนี้ตัดตัด เรียบร้อยแฟนใหม่มาแล้วฮะ แฟนใหม่ของหนูคือ x บวก3ส่วน x บวก2ที่เหลือแทนค่าจบแล้ว2บวก3ได้5 2บวก2ได้4เพราะนั้นข้อนี้ตอบ5ส่วน4นะครับ5ส่วน4 5ส่วน4ต้องมีที่ตัดอย่างน้อยหนึ่งที่นะ ต่อไปข้อ5 0ส่วน0ไหม0ส่วน0ไหม0ส่วน0แน่นอนนะฮะอันนี้แทนด้วยความรวดเร็วดังนั้นหน้าที่ของหนูก็คือหาเลข2ตัวที่คูณกันได้บวก4แล้วบวกกันได้ลบ4 a เลขอะไรเอ่ย
-2
x ลบ2คูณ x ลบ2เยี่ยมมากครับในขณะที่ตัวส่วนเป็น x บวก3คูณ x ลบ2เจอตัวตัดยัง เจอแล้วแฟนใหม่มายัง แฟนใหม่ของหนูคือ x ลบ2 x บวก3เมื่อ x เข้าใกล้2ตามทันนะครับ ที่เหลือ แทนค่า2ลบ2ส่วน3บวก2 2ลบ2เป็น0 0ส่วนอะไรครับ0ส่วน5ตอบเท่าไหร่0ข้อนี้พยายามหาแล้วก็ได้0เลข0คือหาคำตอบได้ว่าคือ0แต่ถ้า0ส่วน0นักคณิตศาสตร์ก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือเลขอะไรคนละความหมายนะครับอันเนี้ยเขาพยายามแล้วยังไงมาได้0ก็ตอบ0ไปเลย โอเคนะถัดมาข้อที่6ลองแทนแล้วเป็น0ส่วน0ไหม เป็นนะครับเพราะฉะนั้นเราหาเลข2ตัวที่คูณกันได้5ครับ และบวกกันได้6เลขอะไรดีเอ่ย
บวก1กับ6
ช่วยกันตอบ x บวก1คูณ x บวก5ในขณะที่ตัวส่วนเหมือนเดิมเลยคูณกันได้ลบ4บวกกันได้ลบ3
ลบ4
x ลบ4คูณ x บวก1เก่งมากเจอตัวตัดไหม ตัดตัดข้อนี้ใครไม่ทำเติมลงไปให้เรียบร้อยนะครับเพราะนั้นแฟนใหม่ของหนูก็คือลิมิต x บวก5ส่วน x ลบ4เมื่อ x เข้าใกล้ลบ1จากนั้นแทน x ด้วยเลขลบ1บวก5ส่วนลบ1ลบ4ตัวเศษได้เป็นอะไรครับ ตัวเศษได้เป็น-1บวก5มีค่าเท่ากับ4ตัวส่วน-1ลบ4เป็น-5เพราะนั้นข้อนี้ตอบ4ส่วน-5หรือใครจะบอกมันคือ-4ส่วน5ก็ได้ความหมายเหมือนกันลบจะอยู่ตรงไหนก็ได้ อยู่หน้าเลข4ก็ได้ อยู่ตรงกลางเศษส่วนก็ได้หรืออยู่หน้า-5ข้างล่างก็ได้นะครับ เติมให้เรียบร้อยนะ ต่อไปข้อ7ห้องนี้ถูกเปลี่ยนโจทย์ใช่ไหม เช็คครับ หาค่าลิมิต3กำลัง2ได้9 9ลบ2คูณ3ได้6นะฮะ9ลบ6เหลือ3แล้ว3ลบ3ตัวเศษเป็น0ไหม0ในขณะที่ตัวส่วนชัดเจนมาก3ลบ3เป็น0 0ส่วน0เราต้องแยกครับอะไรคูณกันได้ลบ3บวกกันได้ลบ2
X ลบสามกับ x บวก
x ลบ3กับ x บวก1ในขณะที่ตัวส่วนของเรามีแค่ x ลบ3เห็นตัวตัดไหม ตัดนะครับ เนี่ยไม่ยอมทำกันมาง่ายจิ๊บจิ๊บ จึงกลายเป็นลิมิตแฟนใหม่ของเราเหลือแค่ x บวก1เมื่อ x เข้าใกล้3เพราะนั้นหาค่าลิมิตแทน x ด้วยเลข3เมื่อไหร่เริ่มแทนค่าคำว่าลิมิตหายไป3บวก1ตอบ4จบข่าว แค่นี้เองแค่แยกแค่นี้เอง ข้อ8ข้อ8 0ส่วน0ไหม0ส่วน0ไหม0ส่วน0นะเพราะนั้นแยกนะครับตัวเศษครับ x กำลัง2ลบ1แยกได้เป็น
x
x
บวก
บวก1คูณ x ลบ1ตัวส่วนเป็น x บวก1ตัดได้ยัง ได้แล้วแฟนใหม่มายัง มาแล้วก็คือ x ลบ1เมื่อ x เข้าใกล้ลบ1แทน x ด้วยเลขลบ1ลบ1ดังนั้นข้อนี้จึงตอบ
ศูนย์
ลบ2เป็นหนี้1บาทไปกู้หนี้มาเพิ่มอีก1บาทหนี้ไม่ได้หายนะครับหนี้เพิ่มขึ้น ได้ลบ2นะ ไปเร็วนะเพราะว่าให้ทำมาแล้วนะ ต่อไปข้อ9 0ส่วน0ไหม2กำลัง2ได้4 4ลบ2เหลือ2 2ลบ2เหลือ0โอเคตัวส่วนเนาะ2ลบ2 0ส่วน0ชัดเจน ดังนั้นข้อที่9อ้าวช่วยกันแยกต่อเลขอะไรคูณกันได้ลบ2บวกกันได้ลบ1 x ลบ2คูณ x บวก1ในขณะที่ตัวส่วน x ลบ2ทั้งหมดยกกำลัง2มันคือ x ลบ2คูณกันกี่ตัว x ข้างล่างไม่มีใช่ไหม โอเคก็ว่าอยู่ เพราะถ้ามีมันจะหาไม่ได้นะครับ x ลบ2ขอแก้ไขไม่มีกำลัง2นะ เพราะว่าถ้ามันมีกำลัง2มันคือ2ตัวคูณกันแบบนี้ตัดไปแล้วเนาะมันจะเหลือ1ตัวพอเหลือ1ตัวแทน2ตัวส่วนก็ยังคงเป็น0อยู่นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ จากนั้นตัดตัดตึ้งดึงตึ้งดึง ก็เลยเหลือเพียงแค่ลิมิตของอะไรครับ x บวก1เมื่อ x เข้าใกล้2หาคำตอบได้เลย2บวก1ตอบ3 2บวก1ตอบ3นะครับ ต่อไปข้อที่10 0ส่วน0ไหม0ส่วน0ไหม0ส่วน0ไหม ส่วน0นะ4ลบ y กำลัง2แยกได้เป็นอะไร ตัวหน้าของหนูคืออะไรครับ4 4สามารถเปลี่ยนเป็นอะไรได้2กำลัง2ลบ y กำลัง2ตัวหน้าไม่จำเป็นต้องเป็นตัวแปรนะครับเป็นตัวเลขก็ได้ ตอนนี้อยู่ในรูปของหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองหรือยัง อยู่แล้วเพราะนั้นแยกได้เป็น2อะไร2บวก y คูณกับ2ลบ y ตัวหน้าไม่จำเป็นต้องเป็นตัวแปร x หรือ y เสมอนะครับ ตัวส่วนเป็น2ลบ y ตัดได้ไหม ได้ตัดไป ดังนั้นแฟนใหม่ของเราคือใคร2บวก y เมื่อ y เข้าใกล้2ค่า2บวก2ตอบ4 2บวก2ตอบ4นะครับ ไม่ได้ทำมาเลยไม่มีใครทำมาเลยนะครับ เก่งมากนะฮะรักษาความเสมอต้นเสมอปลายได้ดี ข้อ11อุตส่าห์เปลี่ยนโจทย์ให้ง่ายก็แล้วเนาะวันหลังไม่เปลี่ยนละนะฮะต้องมาทำเฉลยใหม่ใช้โจทย์แบบห้องอื่นเลยทีเดียวเลยไม่ได้จะดู YouTube มานะครับ ข้อนี้0ส่วน0นะครับ ตัวเศษ ช่วยกันแยกอะไรคูณกันได้4ลบ4บวกกันได้ลบ3 x อะไร x บวก2คูณกับ x ลบ5ตัวส่วนนะครับก็คือ x บวก2พอมาถึงข้อนี้แล้วถ้าใครสังเกตดีๆนะครับจะพบว่าเมื่อไหร่เราแยกตัวประกอบเนี่ยมันจะต้องมี1ตัวเสมอเนาะเพื่อที่จะไปตัดกับตัวที่อยู่ข้างล่าง ถ้าเราแยกออกมาแล้วมันไม่มีตัวตัด มีอยู่2กรณีครับ1โจทย์ผิดกับ2คิดผิด ซึ่งกรณีที่โจทย์ผิดเนี่ยเป็นไปได้น้อยมากนะครับก็อาจจะเป็นเพราะเราแยกตัวประกอบไม่ตรงนะฮะก็แยกใหม่ ข้อนี้แฟนใหม่คือ x ลบ5นะครับแทนค่าเป็น2ลบ5ตอบลบ3ถ้านักเรียนทำมาถึงเวลาเนี้ก็เช็ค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 ว่ามันถูกหรือผิดผิดครูก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับอ่ะไปต่อนะ เพราะว่าถือว่าอันนี้เป็นคาบเฉลยครูให้แอสไซน์ไปแล้วแต่ว่าเราไม่ได้ทำกันมา ข้อ12นะครับ อะไรคูณกันได้ลบ24บวกกันได้ลบ5 x x บวก3กับ x ลบ8นะครับ ต่อไปดูที่ตัวส่วนอะไรคูณกันได้ลบ12บวกกันได้1 x บวก4คูณ x ลบ3ถ้าแยกได้เป็นแบบนี้มันมีตัวที่ตัดได้ไหมครับ ตัดไม่ได้เนาะตัดไม่ได้เพราะว่าตอนแรกเราทำไมครับ เราไม่ได้เช็คก่อนว่ามันเป็นไง มันเป็น0ส่วน0หรือเปล่า ถ้าพอมันไม่ใช่0ส่วน0ปุ๊บเวลาเราแยกข้อนี้ก็เลยทำให้เราเห็นว่าถ้ามันไม่ใช่0ส่วน0เวลาเราแยกมันจะไม่มีตัวตัดเพราะนั้นลองย้อนกลับไปดูนะ เราลองย้อนกลับไปดูว่าจริงๆแล้วค่ามันเท่าไหร่กันแน่ลบ3ทั้งหมดกำลัง2เอามาแทนตรงนี้นะครับหาค่าตรงนี้นะยังไม่ได้แยกนะ ลบกับ5คูณลบ3แล้วก็ลบ24ครับ ตัวส่วนของเราก็คือลบ3ทั้งหมดกำลัง2บวกกับลบ3แล้วก็ลบ12ที่เหลือคิดเลข อันนี้ได้9บวก15ได้24เนาะ24ลบ24เป็น0ตัวเศษเป็น0นะ ในขณะที่ตัวส่วน9ลบ3เหลือ6 6ลบ12เป็นลบ6แสดงว่าคำตอบข้อนี้เป็นอะไรกันแน่เป็น0นะครับเป็น0ไม่ใช่0ส่วน0มันจึงทำให้แยกไม่ได้ จึงทำให้แยกไม่ได้นะครับถ้าเราเห็นปุ๊บเราจะแยกอย่างเดียวเลยเนี่ยมันจะหาที่ตัดไม่เจอนั่นเองก็เลยย้อนกลับไปดู ข้อนี้ตอบ0นะครับ ต่อไปข้อ13ข้อนี้ง่ายแล้ว0ส่วน0ไหมอ่ะเช็คก่อนเดี๋ยวพลาด0ส่วน0ไหม แทนเป็น9แทนเป็น9กำลัง2 9ลบ9เป็น0 9 9 81 81ลบ81เป็น0ประเด็นคือแยกได้เป็นอะไรแยกที่ตัวเศษหรือตัวส่วน เวลาเราแยกที่ดีกรี2สิลูกดีกรี1มันแยกต่อไม่ได้ละมันต่ำสุดละเราต้องแยกตัวที่ดีกรีมากกว่า1นะ แยกได้เป็นตัวส่วนแยกได้เป็น อะไรนะลูก x บวก9เก่งมากครับขออีกตัวหนึ่งครับคูณ x ลบ9มันจะตัดได้แบบนี้เสมอ ทีนี้พอตัดได้แบบนี้ตัวเศษของเราเป็น0หรือเป็น1 0หรือ1 0หรือ1 1การตัดคือการหารกันลงตัวไม่ใช่ลบกันนะครับเพราะฉะนั้นแฟนใหม่ของพวกเราจึงกลายเป็นลิมิตของ1ส่วน x บวก9นะครับเมื่อ x เข้าใกล้9แทนค่า1ส่วน9บวก9คำตอบจึงตอบ1ส่วน18 1ส่วน18 1ส่วน18นะครับมีใครไม่ทันไหม แอมทันนะ ต่อไปข้อ14เช็ค0ส่วน0ไหม ใช่ไหม ไม่ใช่ตัวเศษของเราเป็นอะไร ตัวเศษของเราเป็น-4ส่วนอะไร ส่วน0เอ๊ะลองกรณีนี้ถ้าแยกจะแยกได้ไหมลองดูเนาะเพราะมันไม่ใช่0ส่วน0โดยตรงนะฮะลองแยกดูเดี๋ยวเราจะเห็นอะไรบางอย่าง ตัวเศษแยกได้เป็นอะไรครับ คูณกันได้-6บวกกันได้-1 x ลบ3คูณกับ x บวก2ทีนี้พอตัวส่วนเป็นไงครับ x กำลัง2ลบ4แยกได้ไหม ได้ก็คือ x บวก2กับ x ลบ2ตัดได้ไหม นี่ โอเคไหมฮะจากนั้นแฟนใหม่ของเรา จึงกลายเป็นลิมิตของ x ลบ3ส่วน x ลบ2เมื่อ x เข้าใกล้2เห็นนะเข้าใกล้2พอแทนค่าเป็น2 2ลบ1ตัวส่วนเป็น2ลบ2ตัวเศษ2ลบ1ได้1ตัวส่วน2ลบ2ได้0หาค่าได้ไหม หาค่าไม่ได้นะครับ หาค่าไม่ได้ ข้อนี้ถ้าจะให้หาค่าได้นี่ก็คือตอบ infinity เนาะเพราะมันส่วนศูนย์มันหาค่าไม่ได้ถ้าจะให้หาค่าได้ ครูคิดว่า I think ว่า โจทย์ตรงเนี้ยควรจะเปลี่ยนเป็น x กำลังสองบวก x ลบ6และตัวส่วนอะใช้ได้เหมือนเดิมก็คือ x กำลังสองลบ4ครับ อ๋อ2ลบ1เป็น2ลบ3ขอบคุณครับตรงนี้เนาะ2ลบ3ได้ลบ1ถ้าสมมติเรามีการเปลี่ยนโจทย์ตรงนี้เล็กน้อยนะฮะ x กำลังสองบวก x ลบ6มันจะแยกได้เป็น x บวก3คูณ x อะไรฮะลบ2แล้วตัวส่วนก็จะเป็น x บวก2คูณกับ x ลบ2 x ลบ2จะตัดกันอันนี้จะหาค่าได้ ก็แทนเป็น2บวก3แล้วก็ข้างล่างก็เป็น2บวก2จะได้เป็น5ส่วน4นะครับ ครูคิดว่าข้อนี้โจทย์ครูน่าจะเขียนให้พวกเราผิดนะฮะมันน่าจะเป็นโจทย์นี้มากกว่า ถ้าเปลี่ยนหาได้เลยนะ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะ เป็นห้องที่มาไกลกว่าเพื่อนมากต่อไปข้อ15เห็นรูทครับ ทำเหมือนไม่เห็นรูท ยังไม่ต้องใส่ลบมันออกไปก่อน เราก็จะสนใจเฉพาะตัวที่อยู่ ข้างใน ตัวที่อยู่ข้างในแทน y เป็น2 0ส่วน0ไหม 0ส่วน0ไหม0ส่วน0ไหม0ส่วน0เนาะเพราะนั้นแยก y กำลังสองลบ4เด็กๆแยกได้เป็น y ลบ2คูณ y บวก2ที่ครูพาทำเยอะๆเนี่ยเพื่อจะให้แบบคล่องกับการแยกตัวประกอบนะครับจะได้พอจำได้บ้างเดี๋ยวไปหัวข้อถัดไปจะได้เข้าใจมากขึ้น ต่อไปตัวส่วนครับ y กำลังสองลบ 3y บวก2แยกได้เป็น y ลบ2กับ y ลบ1เจอตัวตัดแล้วโชะโชะนะครับ ดังนั้นแฟนใหม่ของเราก็คือ y บวก2ส่วนด้วย y ลบ1เมื่อ y เข้าใกล้2เนาะ เมื่อไหร่เริ่มแทนค่า y ก็ไอ้พูดผิดคำว่าลิมิตก็หายไป จึงได้เป็น2บวก2ส่วน2ลบ1คิดเลขออกมาตอบ2แต่อย่าลืมเราลบอะไรไป เรามองไม่เห็นอะไรไป เดี๋ยวขอโทษตัวนี้บวกผิด ตัวนี้2บวก2ได้4 4ส่วนอะไรฮะ4ส่วน1คือ4เนาะแต่เราไม่เห็นรูทใช่ไหมเอารูทกลับเข้ามาใส่เพราะนั้นตอบเท่าไหร่ ตอบ2อันนี้คือเอารูทมาใส่ตอนท้าย แต่ถ้าใครจะใส่ตั้งแต่แรกหนูสามารถใส่มาตั้งแต่แรกได้เลย แบบนี้ก็ได้ นะครับ แต่บางคนพอเห็นเครื่องหมายรูทปุ๊บ เกิดอาการตกใจนะฮะ พอเกิดอาการตกใจปุ๊บก็จะเริ่มถอยครูก็เลยบอกว่าเมื่อไหร่เจอรูทมองเหมือนไม่เห็นรูทก่อนคิดปกติแล้วค่อยเอามาใส่ในตอนสุดท้ายก็ได้ได้คำตอบเท่ากันอยู่ดีนะครับ ก็จะประมาณนี้ข้อ16นี้ลองไปทำเองนะ อ้าว อันนี้คือการแยกตัวประกอบ2วงเล็บนะครับแยกตัวประกอบ2วงเล็บ พร้อมนะทีนี้ จะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่เราเรียกเขาว่า conjugate เราจะมาเริ่มดูที่ข้อ17นะครับ วิธีนี้เราจะเรียกว่า conjugate เนาะ